ถามมาว่า 18093099 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ชีวิตนี้อยู่รอดได้ด้วยบุญกุศลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือประคับประคองในยามที่ชีวิตวิกฤต ทำไมอาจารย์ถึงพูดอย่างนี้นะคะ คุณอมร 180 หมายถึงกลุ่มตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะเผชิญสิ่งต่างๆ นานามาในชีวิตอย่างโชกโชน ส่วนมากเป็นเรื่องราวของความเจ็บใจและเสียสตุ้งสตางค์ในกระเป๋า เก็บตังค์ไม่อยู่นะคะ 180 เนี่ย เสียตังค์ทีเหมือนเทกระจาดนะคะ ได้ตังค์ทีก็เหมือนเขาโยนกระบุงมาให้แล้วก็รับ แต่ว่าพอเทออกไปก็พรวดออกไปอย่างเงี้ยค่ะ เลข 8 เป็นกลุ่มการเงินก้อนใหญ่ก็จริง แต่พอเป็นเลขเสียหรือเป็นคู่เลขเสียที่มาผสมอยู่ในเบอร์ มันจะหมายถึงว่าคุณจะเสียเงินออกไปแบบเทกระจาดเลย คือเสียเยอะ เสียทุกรูปแบบ เสียได้เสียดี เสียทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นชีวิตที่ค่อนข้างที่จะมีแต่ความวุ่นวาย ไม่มีความสุข และคุณอมรก็ค่อนข้างที่จะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ขี้โมโห เดาใจยาก เลข 0 อยู่ในเบอร์มาเจอกับ 30 แล้วก็เป็น 80 เนี่ยหมายถึงอารมณ์ที่เรียกว่า ตัวใครตัวมันนะคะ เพราะว่าอารมณ์ไม่เสถียรหรือว่าอาจจะเดาจิตเดาใจยาก บางทีดูเหมือนจะไม่โกรธแต่ก็โกรธ บางทีเหมือนจะโกรธแต่ก็ไม่โกรธเนี่ยค่ะ คือไม่รู้อารมณ์ไหนจะเป็นลักษณะอารมณ์ที่แปรผันได้บ่อย หรือว่าลึกลับซับซ้อนนะคะ จุดดีมีอยู่ที่ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุ้มครอง แต่อย่างที่บอกว่าบุญส่วนบุญบาปส่วนบาปนะคะ บุญก็หรือว่าในเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็อาจจะช่วยเหลือได้ แต่ว่าไม่เกินลักษณะของกรรมของตัวเอง แต่ว่ายังไงก็ตามคนที่ใช้เบอร์ในรูปแบบนี้สุดท้ายแล้วก็จะผ่านพ้นไปได้ หรือว่าสามารถที่จะแคล้วคลาดไปด้วยในลักษณะของการที่อาจจะต้องทำบุญสร้างกุศล หรือว่าอยู่ในขอบเขตของศีลของธรรม รวมไปจนถึงการทำทานรักษาศีลแล้วก็สวดมนต์ภาวนาชีวิตจะแคล้วคลาด แล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆ ไปได้ด้วยดี เพราะว่า 099 หมายถึงการที่เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีผี มีในเรื่องของกายทิพย์ต่างๆ นานา หรือว่าเครื่องรางของขลังที่คุ้มกันตัว หรือว่าช่วยให้เราผ่านพ้นวิกฤตการณ์วิกฤตต่างๆ ไปได้ และยิ่งทำบุญก็ยิ่งดีนะคะ ยิ่งผ่านพ้นไปได้เรียกว่าสะดวกโยธิน แต่ว่าในส่วนของ 180 กับ 30 เนี่ยให้ระวังชีวิตที่ค่อนข้างที่จะ hardcore กว่าชาวบ้านนะคะ คนรอบข้างมักจะสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้เบอร์นี้รักแรงเกลียดแรง ถ้าเกลียดแล้วอาจจะถึงขั้นไม่เผาผีเลยก็ได้นะคะ ในกลุ่มของ 180 และบางทีเราจะเหมือนคนที่ไปเจ้ากี้เจ้าการคนอื่นมากจนเกินไป จนทำให้คนที่อยู่รอบตัวเราค่อนข้างที่จะอึดอัดนะคะ แล้วสุดท้ายก็จะกลับกลายเป็นว่าเราก็จะเป็นปมว่าเฮ้ยทำไมเราหวังดีอย่างนั้นอย่างนี้ทำไม you ไม่สนใจในคำหวังดีของเราเลยหรอนั่นนี่นู่นโน่นอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายก็จะกลายเป็นอมพะงำหรือว่ากลายเป็นมึนๆตึงๆใส่กัน หรือว่าบางทีจะเป็นลักษณะการที่ไปทิ่มแทงกันลับหลัง หรือว่าสุดท้ายจากมิตรก็จะพลิกกลายเป็นศัตรูหรือว่ากลายเป็นหมั่นไส้ไม่ชอบขี้หน้ากันไปซะด้วยเรื่องขี้ปะติ๋วหรือว่าด้วยเรื่องที่มันเกิดจากการที่เราหวังดีมากจนเกินไปจนคนอื่นเขาอึดอัดหรือรับไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ลักษณะตัวเลขจะออกมาในรูปแบบนี้นะคะ ลองไปสังเกตแนวโน้มชีวิตดูนะคะ คุณอมรว่าเป็นอย่างที่อาจารย์ทายไหม